สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของราศีไหนจะเฮงปังร่ำรวยกันนะคะในวันที่หนึ่งเมษายนนั่นเองเผื่อจะได้เป็นแนวทางว่าเราควรจะบุกบาฝ่าดงมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ดีนะคะประมาณนี้เนาะก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรม โหราโพธิญาณค่ะนะคะ อดีตเคยเป็นกรรมการให้กับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและก็สมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมนานาชาติด้วยนะคะแล้วก็ที่อาสมเจษฎาด้วยแต่ปัจจุบันไม่ได้สอนแล้วนะคะอาจจะด้วยภาระ ภารกิจต่างๆรวมไปจนถึงเรื่องของโควิดเข้ามาร่วมด้วยก็เลยเบะเบะเบะไว้นะคะประมาณนั้นเนาะ ดวงชะตาเรามาเริ่มเลยละกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเมาส์นานเนาะ เรื่องของโชคลาภของแต่ละคนในรอบของแต่ละราศีเนี่ยจะเกิดจะโชคลาภดีอย่างไรจะเฮงปังอย่างไรราศีแต่ละราศี งวดคนไหนจะเฮงปังมากๆนะคะเราก็มาดูกันเนาะก็ยังไม่ยังไม่แพ้ไปไหน ยังยังไม่พ้นไปไหนจากคนราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะคะงวดนี้ก็มีโอกาสของการเสวยบุญก็รีบๆเลยนะคะนะประมาณนั้นแต่เรามาดูราศีเมษก่อนนะคะลัคนาลอลิงเนาะลัคนาราศีเมษนะคะดาวเจ้าเรือนของเขาคือดาวอังคารนะคะไปเป็นสหชะก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีสังคมมาก สังคมเพื่อนฝูงมากขึ้นแต่เนื่องจากว่าดาวพุธสี่แปดแปดสี่เป็นพุธหลอกลวงระวังสังคมจะเข้ามาหลอกลวง หาผลประโยชน์จากตัวเราได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพุธยังมาเป็นปะด้วยแล้วเป็นคู่ศัตรูกับดวงเดิมของตัวเองคืออังคารด้วยนะคะและสี่สามสามสี่ก็ปัญหาเรื่องวิวาทะระวังเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันให้มากๆมีโอกาสของการ โกงถูกหักหลังถูกเอาเปรียบได้สูงนะคะประมาณนั้นเนาะ แต่ถามว่าราศีเมษจะมีโชคไหมอาจารย์ว่าเนื่องจากว่าดาวราหูเลขแปดเนี่ย ดาวราหูเลขแปดเนี่ยมันเป็นเทวีโชคนะคะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโชคเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะนะก็แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นปลักนะคะเออก็เลยพอพอหอมปากหอมคอแล้วกันอ่านะคะประมาณนั้นเนาะนะคะแต่สิ่งที่แน่ๆของคนราศีเมษในช่วงของวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันสัจจะไม่เคยมีในหมู่โจรให้ระวังให้มากๆนะคะประมาณการทะเลาะเบาะแว้งกับสังคมเพื่อนฝูงได้ไหมได้พี่น้องได้ไหมได้นะคะให้ระวังมากๆนะประมาณนี้นะคะเราเลื่อนลัคนามาอยู่ที่ราศี อุ้ย อ่ะราศี อ่าอ่าพฤษภนะคะราศีพฤษภ เจ้าดวง เจ้าเรือนเดิมเออมีลิ้นพันกันอีกละเจ้าเรือนเดิมเป็นดาวศุกร์นะคะศุกร์มาเป็นวินาศเขาบอกว่าคนราศีมิถุเอ่อพฤษภเนี่ยให้ระวังนะคะในเรื่องของการงานนะคะการงานช่วงนี้ถ้าทำงานที่เป็นสัมพันธ์เกี่ยวออนไลน์ดีหรือทำงานที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาดีนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ซึ่งเป็นอาชีพสิบเอ็ดของประเทศแล้วนะคะไม่ใช่วิชาหลอกลวงนะแต่ถามว่ามีหมอดูหลอกลวงเยอะไหมเยอะไม่ที่ไม่เถียงแต่ทุกอาชีพไม่ไม่มีใครดีใครเลวนะคะแม้แต่อาชีพครูก็ตามยังมีครูไม่ดีก็เยอะนะคะ พระสงฆ์ที่ไม่ดีก็เยอะนะคะแต่พระสงฆ์ที่ดีมีเยอะไหมเยอะนะคะเยอะกว่าเนาะครูที่ดีมีเยอะไหมเยอะทุกอาชีพไม่มีใครดีใครเลวนะเออมีทั้งดีและเลวผู้ผิดนะคะมีทั้งดีทั้งเลวดังนั้นราศีพฤษภเนี่ยให้ระวังตัวเองจะทำตัวเองให้เดือดร้อนเพราะว่าศุกร์กลายมาเป็นอะไรคะ ศุกร์กลายมาเป็นวินาศทำตัวเองเดือดร้อนโดยเฉพาะสังปัญหาตรงเนี้ยไปสัมพันธ์อยู่ที่เรือนอลิเอ่อเรือนเรือนเรือนปุต ปุตตะนะคะ สัมพันธ์ที่เรือนปุตตะก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสของการลงทุนหรือการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแต่ระวังเรื่องของการถูกหลอกได้ง่ายนะคะประมาณนั้นสังคมทำปัญหาให้เราเดือดร้อนนี่ไม่ได้เพราะมันไปตกเรือนของ วินาศนะคะวินาศนะก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นหรือทำตัวเองเดือดร้อนนั่นเองนะคะต่อไปเรื่องของลาภผลเราไปดูตำแหน่งของลาภนะคะตำแหน่งของลาภลาภะนะคะลาภะมาเป็นดาวห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งถามว่าลาภตัวเองจะมีดีไหมก็ถือว่าโดดเด่นอยู่นะห้าหนึ่งเขาบอกว่าในชั้นสาใดก็ตามที่มีห้าหนึ่งเข้ามาร่วมจะทำให้มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงเนาะตำแหน่งเอออาจารย์ลืมไล่ราศีเมษก่อนเนาะตำแหน่งของการเงินของเขาเนี่ยกระดุมพระการเงินของเขาเนี่ยเป็นดาวศุกร์ศุกร์มาเป็นปะก็ระวังเรื่องการเงินจะมีปัญหานะคะใช้เงินเก่งหาเงินง่ายใช้เงินเก่งเนาะนะคะตำแหน่งสหชาติจะนำปัญหามาให้ระวังการถูกหลอกถูกความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เรามาดูในตำแหน่งของพันธุพันธุเป็นดาวจันทร์อยู่ในเรือนเกษตรนะคะ ท้าถามว่าจะมีโอกาสของการมีบ้านมีรถได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะมีโอกาสของการซื้อรถซื้อบ้านเพราะสุข ดาวพันธุนะคะก็ถือว่าโดดเด่นเป็นเกษตรคือมั่นคงนะคะมีโอกาสของการได้บ้านได้รถได้ไหมได้เช่นเดียวกันถ้าอยากจะซื้อนะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆนะคะระวังปัญหาสังคมอย่าโดนคนหลอกกันแล้วกันเนาะคิดไตร่ตรองให้มากๆนะคะแล้วก็มาตำแหน่งของปุตตะปุตตะเป็นดาวอาทิตย์อาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งของเรือนลาภะก็ถือว่า การเสี่ยงโชคครั้งนี้โดดเด่นไหมสำหรับคุณวันอังคารก็บอกเอ้ไม่ใช่ของกับคุณราศีเมษก็ถือว่าโดดเด่นนะคะประมาณนั้นแล้วก็ในเอาเรามาดูลาภผลดีกว่าเนาะไปดูตำแหน่งลาภก็ถือว่าคน ลาภะของเขาเป็นดาวเสาร์นะคะอยู่ในเรือนเรือนเจ้าเรือนเดิมคือราหูเจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ก็จะทำให้เจ้าชะตามีเรื่องของลาภผลเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการงานนะคะการงานของเขานะคะเป็นราศีมังกรนะคะมังกรมาเป็นลาภะหมายถึงว่าจะมีโอกาสของการที่จะไปทำงานเก่าๆหรืองานเดิมๆได้ไม่ได้แล้วส่งผลลาภผลประโยชน์ให้ได้ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็มาดูเรือนของความรักเป็นดาวศุกร์ศุกร์เป็นปะช่วงนี้ระวังปัญหาการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับความรักได้ไหมได้ในราศีเมษเนาะนะคะต่อไปราศีพฤษภเลยละกันเนอะเดี๋ยวย้อนไปนาน ราศีราศีพฤษภเดิมนะคะเอ่อมาเป็นมาเป็นวินาศนะจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยระวังเจ้าตาเจ้าชะตาเอาปัญหาตัวเองอ่ะ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะเจ้าชะตานั่นเองนะคะประมาณนั้นเนอะตำแหน่งของการเงินเป็นดาวอังคารนะคะอังคารมาเป็นวินาศนะในเรือนตัวเองก็ระวังการจับจ่ายใช้สอยมากๆนะคะสี่สามสามสี่เป็นคู่ศัตรูด้วยจะส่งผลให้มีปัญหานะคะให้ระวังเรื่องการเงินนะคะ ถ้าทำงานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ถือว่าโดดเด่นดีนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะ อยู่ในตำแหน่งของดาวเสาร์ด้วยก็ถือว่าโอเคนะ เจ็ดเจ็ด การการงานมาเป็นการงานเป็นลาภะก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ นะคะประมาณนั้นเนาะ ปัตตนิมรณะสุภะกัมมะเป็นดาวเสาร์เสาร์มาเป็นกรรม ก็ถือว่าดีค่ะเป็นสุภะมีเกณฑ์ของการที่จะได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศหรือติดต่อกับคนต่างชาติได้ดีนะคะประมาณนั้นลาภผลประโยชน์เป็นยังไงบ้างในคนที่เกิดในราศีราศี เมถุนเอ้ยพฤษภนะคะก็เป็นคู่ดาวห้าหนึ่งก็ถือว่าลาภผลประโยชน์ดีนะคะการเสี่ยงโชคถือว่าดีนะคะประมาณนี้เนาะ เรื่องของการงานนะคะการงานถือว่าโดดเด่นมีโอกาสของการกลับไปทำงานเก่าหรือทำงานเก่าๆที่เคยทำได้ไหมดีเหมือนกันนะคะในราศีของเอ่อกรกฎนี่เอ๊ะมิถุนยังไม่ไปเนาะมิถุนนะคะดาวอังคารเจ้าเรือนเดิมเป็นดาวพุธพุธพุธไปอยู่ในตำแหน่งของลาภะถือว่าดีจะได้ลาภผลผลประโยชน์เกิดขึ้นแต่ให้ระวังการเอ่อเพราะ เอ่อมันเป็นคู่ศัตรูกันนะคะนะก็ระวังการเงินที่ได้มาอาจจะได้มาหมดไปหรือใช้หมดไปกับการใช้หนี้สินได้ไหมก็ได้นะคะแต่ให้ระวังคู่สี่แปดเข้าไปร่วมด้วยสี่แปดแปดสี่พุธหลอกลวงจะทำให้โอกาสของการถูกหลอกหรือเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองและยิ่งช่วงนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของ call center นะคะให้ระวังมากๆแนะนำว่า เอ่อ banking อะค่ะไม่ควรมีเงินเยอะแค่เอาไว้ใช้ใช้ใช้จ่ายใช้สอยนิดหน่อย ให้กลับไปทำอะไรก็ตามที่เป็นแมนนวลดีที่สุดจะทำให้การเงินของคุณไม่ถูกเสียหายได้ง่ายนะคะประมาณนั้นต่อไปราศีกรกฎ <coughs> ราศีกรกฎเจ้าเรือนมาเป็นในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยมาเป็นเกษตรจะทำให้คนราศีกรกฎเกิดความมั่นคงมากขึ้นนะคะประมาณนั้นมีเกษตรเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ตำแหน่งของ ลาภะ ลาภะของของเจ้าเรือนเกษตรเป็นมฤตยูนะคะหมายถึง จะได้ลาภผลประโยชน์ได้ดีไหมดีเพราะมันเป็นกรรมะของตัวเองแล้วเป็นเทวีโชคนะคะประมาณนั้นเนาะก็จะมีลาภผลเพราะว่าดาวห้าหนึ่งของของเจ้าเรือนเนี่ยมันมีดาวห้าหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคนราศีกรกฎเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นกลุ่มรักและเป็นสีด้วยนะคะบอกว่าเฮงปังแน่นอนค่ะนะยิ่งและยิ่งถ้าเกิดวันวันวันพฤหัสด้วยยิ่งโดดเด่นเลยนะคะถือว่าคนราศีกรกฎถือว่าโดดเด่นนะมีโชคลาภอยู่นะคะให้รีบเสี่ยงโชคไว้เนาะนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงเรือนพันธุเป็นดาวศุกร์นะคะศุกร์เป็นกัมมะนะคะก็มีโอกาสของการลงทุนหรือหมดเปลืองเงินทองไปเกี่ยวกับการทำบ้านซ่อมบ้านได้ไหมได้นะคะทำไมถึงซ่อมบ้านเพราะศุกร์มันเป็นปะเนาะก็อาจจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของการทำบ้านซ่อมบ้านนะคะประมาณนั้นเลยเนาะระวังการถูกหลอกด้วยนะคะในสี่แปดนะคะประมาณนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการงานถือว่าโอเคค่ะถ้าทำงานที่มีสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าดีเพราะแปดเป็นเทวีโชคแล้วเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าโดดเด่นแต่ระวังเรื่องของสัจจะไม่มีหมู่โจรเท่านั้นเองนะคะระวังบ้านมีปัญหาต้องซ่อมต้องแซมเนาะนะคะรับผลเงินทองที่ได้มาหมดไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถได้ไหมได้ค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์เจ้าเรือนเป็นดาวอาทิตย์ตามอาทิตย์ไปค่ะหนึ่งหนึ่งในตำแหน่งตรงนี้นะคะเป็น หนึ่งตรงนี้ไปเป็นเอ่อ แล้วก่อนนะ หนึ่งตัวนี้ไปเป็นมรณะนะคะก็โชคลาภ อาจจะ ระวังหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะอาจจะได้มาแล้วหมดไปถามว่าได้ไม่ได้เพราะในชั้นสามมีคู่ห้าหนึ่งถือว่าดีนะคะประมาณนั้นถือว่าดีก็จะมีโชคลาภแต่ได้มาแล้วหมดไปเพราะมันเป็นมรณะเนาะนะคะประมาณนี้เรื่องของของการเงินเป็นดาวเกตอาจจะอาศัยกุศลผลบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลชักพานะคะสร้างกุศลมากๆแล้วบุญพาวาสนาส่งจะทำให้คุณมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของเอ่ออะไรดีอะ ครอบครัวนะคะครอบครัวเนาะ ครอบครัวเป็นดาวอังคารนะคะอังคารอังคารมันเป็นลาภะก็ถามว่าจะอ่าคุณอาจจะไปเล่นลาภที่เกี่ยวกับเรื่องเลขบ้านเลขรถได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเลยถือว่าโดดเด่นนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการงานนะคะการงานการงานของคุณเนี่ยก็ เอ่ออาจจะระวังเรื่องของเอกสารให้มากๆแล้วกันถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารหรือเรื่องของแบงก์เรื่องของของเอกสารต้องระวังให้มากๆนะคะเพราะมีคู่สี่แปดเนอะระวังปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะประมาณนั้น <coughs> ถ้าถามถึงราศีกันนะคะเรือนเจ้าเรือนเดิมของเขาคือเลขสี่ตามสีไปเนาะสี่ สี่ไปเป็นมรณะนะคะก็ให้ระวังนิดนึงละกันเนาะจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายนะคะสี่ไปเป็นมรณะก็ให้ระวังด้วยเนาะ นะคะสี่ไปเป็นมรณะให้ระวังด้วยจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายนะคะประมาณนั้นเรื่องเรื่องเกี่ยวอะไรเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันได้นะคะนะ แต่ว่าเจ้าชะตาช่วงนี้เหมือนคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะคาดคะเนอะไรมักจะไม่ค่อยพลาดเป็นไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วก็จะได้โชคลาภแบบปาฏิหาริย์หรือได้จากจิตวิญญาณได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถอยกลับไปเป็นกรรมะงานงานที่เป็นสัมพันธ์เกี่ยวงานก็จะให้โชคลาภได้เช่นเดียวกันแต่ให้ระวังเรื่องของเอกสารให้เยอะๆการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งได้ไหมได้เช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรสหชะสังคมระวังเรื่องสังคมนำพาปัญหาให้เดือดร้อนนะคะต่อไปราศีตุลค่ะนะคะคนราศีตุลเรือนเจ้าเรือนเดิมเป็นดาวศุกร์นะคะศุกร์ศุกร์ไปเป็นปัตตนินะคะ แต่ว่าเผอิญว่าดาวพุธที่อยู่ในเรือนของปัตตานีระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะการการไม่เข้าใจกันการขัดแย้งกันได้ไหมได้นะคะความไม่ไว้วางใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันหรือระวังเรื่องหุ้นส่วนโกงได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เจ้าเรือนเดิมนะคะมาจาก สุภะเนาะเจ้าเรือนเดิม มาจากสุภะนะคะก็จะทำให้การเงินที่ได้ได้จากความรู้ความสามารถตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันหรือได้จากหุ้นส่วนได้ไหมได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องระวังเพราะมันมีคู่สี่แปดเข้ามาร่วมด้วยเนาะแต่ไม่นานละค่ะสี่แปดมันขยับนะนะคะก็ให้ระวังช่วงนั้นแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็เรื่องของการงาน การงานก็จะได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการยกย่องได้รับการเชื่อถือได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะต่อไปราศีพฤศจิกค่ะเจ้าเรือนเดิมเป็นดาวอังคารนะคะเจ้าเรือนเดิมเป็นอังคารเป็นมรณะระวังคนเกิดราศีพฤศจิกอย่าทำตัวเองให้เดือดร้อนนะคะนะเวลาทำอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เจ้าเรือนเดิมมาจากอลิด้วยเห็นไหมคะมาจากอลิเนาะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะพูดผิดเออปัตตนินะคะออกมาจากอริเจ้าเรือนเดิมของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็มามรณะด้วยระวังตัวเองทำตัวเองเดือดร้อนให้มากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันนะคะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเนาะประมาณนั้นแต่มักทำตัวเองให้เดือดร้อนเนาะเป็นคนขยันไหมโคตรโคตรนะคะแต่ขยันไม่ถูกที่ <laughs> นะคะประมาณนั้นเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรเราตามตามโชคลาภไปนะคะเป็นดาวเกตนะคะแนะนำให้สวดมนต์ขอพรหรือเอ่อ สร้างกุศลผลบุญได้ไหมได้เช่นเดียวกันหรือมีเซนส์ที่เป็นสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นอย่างไรการงานเป็นดาวอาทิตย์ถือว่าดีค่ะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะคะประมาณนี้ต่อไปค่ะคนราศีธนูนะคะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสโอ้โหธนูนี่ไม่ย่อยๆเลยนะคะมีโอกาสของปังสุดๆเลยมีโชคลาภโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ให้เสี่ยงโชคเอาจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะประมาณนี้เนาะถ้าถามถึงเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ดาวศุกร์มาเป็นเอ่อเป็นอรินะคะก็อาจจะคุยกันมันไม่ถูกคอขัดหูขัดขัดขัดหูขัดขัดใจไม่ได้ดั่งใจได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการงานนะคะเรื่องของการงาน เป็นดาวจันทร์จันทร์เป็นเกษตรก็ถือว่างานมั่นคงดีนะคะไม่ต้องกังวลใจมากนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะประมาณนั้นถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเป็นดาวศุกร์นะคะ ศุกร์มาเป็น ลาภะก็จะได้ลาภนะคะที่ลาภไปสัมพันธ์ไปเกี่ยวกับเรื่องของงานที่ทำได้ไหมได้เหมือนกันเนาะนะคะประมาณนั้นแต่ก็ให้ระวังแล้วกันเนาะนะคะมีคู่สี่แปดแปดสี่นะคะก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เอ่อต่อไปค่ะเอ่อคนเกิดมังกรเป็นดาวเสาร์เป็นเดิมกำเนิดและเป็นอยู่ในตำแหน่งของสหชะจะทำให้ราศีมังกรเฮงปังแน่นอนจะมีโชคลาภเกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าไปสัมพันธ์ที่ลาภะมีโอกาสของการได้บ้านได้รถได้ไหมได้หรือเสี่ยงโชคจากเลขบ้านเลขรถได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะก็ให้ลองดูนะคะราศีธนูถือว่าโดดเด่นดีด้วยเหมือนกันเนาะนะคะ ราศีธนูไปเป็น สหชะนะคะอาจจะได้โชคลาภจากสังคมเพื่อนฝูงได้ไหมได้นะคะโชคใหญ่ด้วยเนาะนะจากสังคมหรืออาจารย์ได้นำมาฟังได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นสหเป็นกระดุมพระในดวงตัวเองด้วยก็ถือว่าเกษตรซ้อนเกษตรก็โอเคค่ะดีเลิศนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของคู่ครองเป็นไงบ้าง นะคะช่วงนี้เหมือนคู่ครองแข็งแรงขึ้นเพราะ ดาวจันทร์มาเป็นเกษตรเนาะก็อย่าไปเถียงเขานะคะว่าไปเนาะประมาณนั้นเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ยอมยอมไปก็จะดีขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่นนะคะเรื่องของการงาน เอ่อเรื่องของลาภผลถือว่าให้อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้นะคะเรื่องของการงาน การงานก็ ดาวศุกร์มาเป็น พันธุก็อาจจะเอางานกลับมาทำที่บ้านหรือหารายได้เพิ่มเติมได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ต่อไปราศี กุมนะคะ เจ็ดมันพักอยู่ที่เรือนเรือนเรือนสหชาไอเรือนเจ็ดแปดคู่มิตรใหญ่เนาะก็จะมาพักที่เรือนมิตรใหญ่และเรือนตรงเนี้ยไปสัมพันธ์อยู่ที่สหชะจึงทำให้คนที่ราศีกุมเนี่ยมีโชคลาภจากสังคมเพื่อนฝูงได้ไม่ได้แต่มันบอกว่าได้มาแล้วก็เกิดปัญหานะให้ระวังคำพูดให้มากอย่าไปวิวาทะกับเขามากเจ็ดสี่สามสามสี่เป็นดาวคู่วิวาทะจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันได้ง่ายนะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เรื่องของคู่ครองนะคะคู่จะให้โชคได้ไหมหรือการหุ้นส่วนดีไหมดีนะคะจะเกิดขึ้นโชคลาภเกิดขึ้นจากหุ้นส่วนได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน <coughs> นะคะประมาณนั้นเนาะ การเงินโดดเด่นมากมีโอกาสของการได้โชคลาภไหมผู้ใหญ่สนับสนุนได้ไหมมีโอกาสของการที่มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนให้เกิดโชคลาภได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ถ้าถามถึงเรื่องของพันธุญาติพี่น้องเป็นไงบ้างนะคะก็ดาวศุกร์ดาวศุกร์มาเป็นสหชาก็ อารมณ์อาจจะขึ้นขึ้นลงลงให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ <coughs> การ ความรักแล้วเนาะ ปุตตะการเสี่ยงโชค เล่นโชคเล่นได้ไหมก็ถือว่าได้นะเพราะมีห้าหนึ่งในชันษาในเรื่องของการเงินก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะถ้าถามถึงเรื่องของการงาน บอกไปแล้วเนาะต่อไปค่ะราศีสิงห์เอ้ยราศีมีนนะคะราศีสุดท้ายแล้วเนาะราศีมีนเป็นดาวห้าหนึ่งอันนี้คือว่าจัดว่าโดดเด่นมากๆเลยและห้าเป็นเกษตรในในเรือนของตัวเองด้วยก็ถือว่าโชคดีค่ะในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของโชคลาภถือว่าราศีมีนไม่ยิ่งหย่อนเลยนะคะราศีมีนโดดเด่นราศีกรกฎโดดเด่นนะคะราศีธนูธนูก็ได้ค่ะนะคะธนูมังกรถือว่าโดดเด่นเนาะแต่ราศีที่โดดเด่นสุดๆคือราศีมีนนะคะเพราะมีห้าหนึ่งในดวงชะตาเนาะก็ถือว่าโดดโดดเด่นสุดๆนะคะแล้วก็ดาวเกตจะได้แบบปาฏิหาริย์ได้แบบไม่คาดคิดได้ไหมโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวนะราศีมีนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการเงินนะคะอ่ามันมันบอกว่าได้มาแล้วอาจจะหมดได้นะเพราะว่าอ่าสี่มันเป็น สี่กับสามเป็นคู่ศัตรูกันเนอะแล้วหกมาเป็นปะด้วยนะคะในในเรือนศุกร์ใน ในดาวศุกร์นะคะเรือนศุกร์ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์มาเป็นอ่า สหชะนะคะก็จะทำให้มีปัญหากับเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องได้ไหมก็ให้ระวังด้วยละกันเนาะนะคะแล้วก็ดาวการเงินของคุณเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าได้มาแล้วหมดไปได้ไหมได้ได้มาแล้วเสียไปได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะในตำแหน่งของพันธุนะคะพันธุเป็นดาวอังคารนะคะดาวอังคารมาจากเรือนกระดุมพระคุณอาจจะได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถได้ลาภมาจากผู้หญิงผู้ผู้หญิงแม่ก็ได้ผู้ใหญ่ที่เป็นแม่ก็ได้เออเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะมันเป็นแม่เป็นป้าอะไรก็ว่าไปเนาะก็ถือว่าโชคลาภโดดเด่นดีนะคะถ้าถามถึงเรื่องคู่ครองช่วงนี้จะพากันเข้าวัดบ่อยขึ้นนะคะไปธรรมะธรรมโมสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนากันมากขึ้นว่างั้นเลยนะคะถ้าถามถึงเรื่องของเอ่อ เอ่อ ลาภผล <laughs> นึกอยู่ตั้งนานลาภผลตัวนี้เป็นดาวอังคารก็ถือว่าดีค่ะไป เสี่ยงโชคจากเลขบ้านเลขรถได้นะคะแล้วถ้าถามถึงการงานเป็นอย่างไรบ้างการงานเป็นดาวพฤหัสถือว่าดีค่ะอันนี้สุดติ่งเลยนะคะหมายถึงว่าจะมีผู้ใหญ่ ให้การผลักดันมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีผู้ใหญ่ผลักดันมีโอกาสของการมีชื่อเสียงที่โด่งดังได้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็หมดแล้วนะคะกับสิบสองราศีราศีไหนเฮงปังร่ำรวยนะคะในวันที่หนึ่งเมษายนเรามาดูกันว่าคุณเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายหรือไม่นะคะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะละอาจารย์อาจจะต้อง bye bye ลาก่อนนะคะแล้วว่าพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่สำหรับดวงชะตาของแต่ละคนที่เกิดในราศีแล้วก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าราศีกับลัคนาต่างกันอย่างไรก็ต้องบอกว่าราศีคือเดือนเกิดนะคะเดือนของที่ท่านเกิดนะคะเราตีเป็นครึ่งเดือนเลยนะคะสิบสามเมษายนสิบสามในทุกๆเดือนนะคะสิบสามเมษายนสิบสามพฤษภาคมสิบสามมิถุนายนสิบสามกรกฎาคมว่าไปนั่นคือแบ่งแยกราศีแต่ละราศีออกไปนะคะแต่ลัคนา ลัคนาคือเวลาเกิดของแต่ละคนนะคะเข้าใจตรงกันเนอะเวลาเกิดว่าคุณเกิดช่วงกี่โมงกี่โมงเกิดในลัคลัคนาราศีเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นเนาะก็พูดไปหมดแล้วสำหรับสิบสองราศีนะคะในแต่ละคนว่าใครจะมีโชคมากน้อยนะคะก็พูดไปหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงปังนะคะวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องได้วันวันนี้ได้แล้วก็ต้องได้อีกอันแน่นะคะวันนี้คงอ่ะบ๊ายบายลาก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ครั้งต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย